เจริญสุข เจริญธรรม ท่านผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่านครับ ในท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายที่เราต่างต้องเผชิญในแต่ละวัน เคยถามตัวเองไหมครับว่า ความสงบสุขอันแท้จริงนั้น มีอยู่จริงหรือไม่ ความสุขที่ไม่ต้องวิ่งตาม ไม่ต้องไขว่คว้า แต่เป็นความสุขที่เต็มเปี่ยมอยู่ภายในใจของเราเอง วันนี้ผมอยากจะขอเชิญทุกท่าน เดินทางย้อนกาลเวลา กลับไปในภัทรกัปอันไกลโพ้น เพื่อสดับรับฟังเรื่องราวของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ผู้ทรงมีพระนามอันเป็นมงคลว่า พระธรรมทัสสีพุทธเจ้า ซึ่งมีความหมายว่า ผู้ทรงเห็นธรรมอันประเสริฐ พระองค์ไม่เพียงแต่ทรงเห็นธรรมนั้นด้วยพระองค์เอง แต่ยังทรงนำทางให้สรรพสัตว์ได้เห็นตาม และได้สัมผัสกับความสงบอันยิ่งใหญ่ ที่ซ่อนอยู่หลังม่านแห่งกาลเวลา เรื่องราวของพระองค์นั้น ช่างเปี่ยมไปด้วยความสงบงามอย่างน่าอัศจรรย์ พระองค์ทรงมีพระรัศมีกายที่ส่องสว่างไสวไปไกลถึงหนึ่งหมื่นโลกธาตุ เป็นดั่งประทีปดวงใหญ่ที่ขับไล่ความมืดมิดในจิตใจของผู้คน และการค้นพบสัจธรรมของพระองค์นั้น ก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและราบรื่น ดุจดอกบัวที่คลี่บานรับแสงอรุณ เราจะมาร่วมกันค้นหาครับว่า อะไรคือเคล็ดลับแห่งความสงบในพระจริยวัตรของพระองค์ และเราในฐานะปุถุชนคนธรรมดา จะน้อมนำแสงสว่างแห่งธรรมนั้น มาส่องนำทางชีวิตของเราได้อย่างไร ขอเชิญทุกท่านปล่อยวางเรื่องราวภายนอก แล้วหันกลับเข้ามาสู่ภายใน เพื่อรับฟังเรื่องราวอันเป็นมงคลนี้ไปพร้อมๆกันครับ
กำเนิดแห่งพระบารมีในนครสารณะ เรื่องราวของพระองค์เริ่มต้นขึ้นณมหานครอันรุ่งเรืองนามว่า นครสารณะ แค่เพียงชื่อของนครนี้ก็บ่งบอกถึงความพิเศษแล้วครับ คำว่าสารณะนั้น แปลว่าแก่นสาร หรือที่พึ่งพิง เป็นเมืองที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ภายใต้ร่มพระบารมีของพระราชา ผู้ทรงทศพิธราชธรรม พระนามว่า พระเจ้าสารณะ ในพระราชวังนั้น มีพระราชินีผู้เพียบพร้อมด้วยพระสิริโฉม และพระคุณธรรม ทรงพระนามว่า พระนางสุนันทาเทวี ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงประชา วันประสูติของพระโพธิสัตว์นั้น เป็นวันที่ทั่วทั้งนครสารณะอบอวลไปด้วยความสุขและความปีติยินดี เหล่าทวยเทพต่างโปรยปรายบุปผาจากสวงสวรรค์ บรรเลงดนตรีทิพย์แซ่ซ้องสาธุการ การกำเนิดของพระองค์มิได้นำมาเพียงความสุขทางโลก แต่เป็นดั่งสัญญาณแห่งความสงบสุขอันเป็นอมตะที่จะบังเกิดขึ้นในอนาคตครับ พระราชบิดาและพระราชมารดาทรงถวายพระนามแด่พระราชโอรสว่า สุทัศนะ ซึ่งแปลว่า ผู้ทอดพระเนตรอันงดงาม หรือผู้ทรงเห็นได้โดยง่าย เป็นพระนามที่สอดคล้องกับพระปัญญาบารมี ที่จะทรงค้นพบสัจธรรมอันลึกซึ้งได้อย่างรวดเร็วในภายภาคหน้า การประสูติของพระองค์จึงมิใช่เพียงการเกิดของเจ้าชาย แต่คือการปรากฏขึ้นของดวงประทีปแห่งธรรมดวงใหม่ ที่จะนำทางสรรพสัตว์ให้พ้นจากความมืดมิดครับ
เจ้าชายสุทัศนะพ่อเปี่ยมด้วยความสุขทางโลก เจ้าชายสุทัศนะทรงเจริญวัยขึ้นท่ามกลางความรักและความสุขบริบูรณ์ พระองค์ไม่เคยได้สัมผัสกับความทุกข์หรือความขัดสนใดๆเลยแม้แต่น้อย พระราชบิดาทรงสร้างปราสาทอันงดงามวิจิตรไว้ถึงสามหลังสำหรับสามฤดูกาล ให้เจ้าชายได้ประทับอย่างเกษมสำราญ คือวิริยปราสาท คิริปราสาท และสิริปราสาท แต่ละวันของเจ้าชายนั้น รายล้อมด้วยเสียงดนตรีอันไพเราะ เหล่านางสนมกำนันที่คอยปรนนิบัติรับใช้ และความสะดวกสบายทุกประการที่มนุษย์จะพึงมีได้ ชีวิตของพระองค์เป็นดั่งภาพวาดอันงดงามที่ไม่มีที่ติ เป็นความสุขทางโลกที่สมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อทรงเจริญวัยขึ้น ก็ได้อภิเษกสมรสกับพระนางวิจิตรโกลิเทวี พระชายาผู้มีพระรูปโฉมงดงาม และมีพระทัยอ่อนโยน ทั้งสองพระองค์ทรงมีพระราชโอรสด้วยกันพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าปุญญวัฒนกุมาร ซึ่งหมายถึงผู้เจริญในบุญ ชีวิตของเจ้าชายสุทัศนะในช่วงเวลานี้ คือภาพสะท้อนของความสุขทางโลกที่ถึงพร้อมทุกประการ แต่ทว่า ภายใต้ความสมบูรณ์แบบนั้นเอง ดวงพระทัยที่สั่งสมบารมีมานับภพชาติไม่ถ้วนนั้น ก็มิได้ลุ่มหลงหรือยึดติดในสุขเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย แต่กลับเป็นรากฐานอันมั่นคงที่ทำให้พระองค์ทรงเข้าพระทัยในธรรมชาติของความสุขทางโลก และเตรียมพร้อมที่จะแสวงหาสุขที่ประเสริฐยิ่งกว่านั้น สุขที่ไม่แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา
เทวทูตทั้งสี่ สัญญาณเตือนแห่งสัจธรรม แม้จะทรงเพียบพร้อมด้วยความสุขเพียงใด แต่ในส่วนลึกแห่งพระทัยของเจ้าชายสุทัศนะ ก็เริ่มบังเกิดความปรารถนาที่จะทอดพระเนตรความเป็นไปภายนอกพระราชวัง วันหนึ่ง พระองค์จึงเสด็จประพาสอุทยาน และในวันนั้นเองที่เหล่าทวยเทพได้ดลบันดาลให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็น เทวทูตทั้งสี่ อันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพระองค์ ครั้งแรก พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นคนแก่ ผมขาวโพลน หลังค่อม ถือไม้เท้าเดินด้วยความยากลำบาก พระองค์ทรงบังเกิดความสังเวชในพระทัย และตระหนักว่า ความชราเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกหนีพ้น ครั้งที่สอง ทรงทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บ ที่นอนโซสนาครวญครางด้วยความทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้ทรงเข้าพระทัยว่า ความเจ็บป่วยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต้องเผชิญ ครั้งที่สาม ทรงทอดพระเนตรเห็นคนตาย ที่นอนแน่นนิ่งไร้วิญญาณถูกหามไปยังป่าช้า ทำให้ทรงตระหนักถึงสัจธรรมข้อสุดท้ายของชีวิต คือความตาย ซึ่งเป็นปลายทางของทุกชีวิต ภาพทั้งสามนั้นไม่ได้ทำให้พระองค์โศกเศร้าหรือหวาดกลัวนะครับ แต่กลับทำให้พระองค์ทรงเห็นความเป็นจริงของชีวิตอย่างลึกซึ้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้าย พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสมณะ ผู้มีกิริยาอันสงบ สำรวม น่าเลื่อมใส พระองค์ทรงรู้สึกได้ถึงสันติสุขที่แผ่ออกมาจากนักบวชผู้นั้น และในทันใดนั้นเอง หนทางแห่งการดับทุกข์ก็ได้ปรากฏขึ้นในพระทัยของพระองค์อย่างชัดเจน
การสละครั้งยิ่งใหญ่ สู่หนทางแห่งความสงบ ภาพของสมณะผู้สงบงามนั้น ได้จุดประกายความปรารถนาในการแสวงหาโมกขธรรม ในพระทัยของเจ้าชายสิทธัตถะให้ลุกโชติช่วง คืนนั้นเอง หลังจากที่ทรงทอดพระเนตรพระชายาและพระโอรสที่กำลังบรรทมหลับไหลเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยพระทัยที่เปี่ยมด้วยเมตตา แต่ปราศจากความอาลัย พระองค์ก็ได้ตัดสินพระทัยสละราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ เพื่อออกผนวช การเสด็จออกจากพระราชวังของพระองค์นั้น เป็นไปอย่างเงียบสงบและเด็ดเดี่ยว ไม่มีการร่ำลาที่โศกเศร้า ไม่มีการลังเลใจ มีเพียงความมุ่งมั่นที่จะค้นหาหนทางพ้นทุกข์ เพื่อนำมาช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งปวง พระองค์ทรงม้ากันทกะคู่พระทัย เสด็จออกจากพระนครในยามราตรี โดยมีเพียงนายชนะมหาดเล็กตามเสด็จ นี่คือการสละครั้งยิ่งใหญ่ การสละความสุขสบายทางโลกที่ทุกคนปรารถนา แต่พระองค์กลับทรงมองเห็นว่ามันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เป็นความสุขที่ไม่จีรังยั่งยืน การออกผนวดของพระองค์จึงไม่ใช่การหนีทุกข์ แต่คือการเดินหน้าเข้าหาความจริงอันประเสริฐ คือการเดินทางจากความสุขที่ต้องพึ่งพิงสิ่งภายนอก ไปสู่สันติบท หรือความสงบสุขอันเป็นนิรันดร์ที่ดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองภายในจิตใจ
เจ็ดวันแห่งการปฏิบัติสู่การตรัสรู้ใต้ร่มไม้ หลังจากที่ทรงผนวดแล้ว พระสุทัศนดาบสไม่ได้ใช้เวลาในการบำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างยาวนานเหมือนพระพุทธเจ้าบางพระองค์ ด้วยพระบารมีที่ทรงสั่งสมมาอย่างเต็มเปี่ยม และโดยพระปัญญาอันเฉียบแหลม พระองค์ทรงใช้เวลาในการบำเพ็ญเพียรทางจิตเพียงเจ็ดวันเท่านั้น ตลอดเจ็ดวันนั้น พระองค์ทรงเจริญอานาปานสติกรรมฐาน กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ด้วยพระทัยที่สงบและตั้งมั่นเป็นหนึ่งเดียว ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งรบกวนใดๆ จิตของพระองค์ค่อยๆละเอียดอ่อนและทรงพลังมากขึ้นตามลำดับ จนกระทั่ง ในเช้าวันที่เจ็ด แสงแห่งอรุโณทัยได้ทอประกายขึ้นฉันใด แสงแห่งพระปัญญาก็ได้ทอประกายขึ้นในพระทัยของพระองค์ฉันนั้น ณ ใต้ร่มไม้ พิมพิชาละ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ต้นมะพร้าว พระสุทัศนดาบสก็ได้ทรงทำลายอวิชชาความมืดบอดในจิตใจจนหมดสิ้น ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ของโลก ทรงพระนามว่าพระธรรมทัสสี การตรัสรู้ของพระองค์เป็นไปอย่างราบรื่นและสงบงาม เป็นข้อพิสูจน์ว่าหนทางสู่ความหลุดพ้นนั้น ไม่จำเป็นต้องทรมานกายเสมอไป แต่หัวใจสำคัญคือการปฏิบัติทางจิตที่ถูกต้องและแน่วแน่ต่างหากครับ
ปฐมเทศนา กงล้อแห่งธรรมเคลื่อนสู่ความสงบ เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว พระธรรมทัสสีพุทธเจ้า ทรงพิจารณาว่า ผู้ใดหนอที่จะสามารถเข้าใจธรรมอันลึกซึ้งที่พระองค์ทรงค้นพบได้โดยง่าย ด้วยพระพุทธญาณ พระองค์ได้ทรงเล็งเห็นพระอนุชาต่างพระมารดาทั้งสองพระองค์ คือ ปทุมกุมารและปุสสเทวกุมาร ซึ่งได้ออกบวชตามพระองค์ไปก่อนหน้านี้แล้ว
พระพุทธองค์จึงได้เสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่เดียวกับที่พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราทรงแสดงปฐมเทศนา และได้ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตนสูตร โปรดดาบสทั้งสองและหมู่คณะ ลองจินตนาการถึงบรรยากาศในวันนั้นดูนะครับ ท่ามกลางความเงียบสงบของผืนป่า เสียงของพระพุทธองค์ได้ดังกังวานขึ้น ไม่ใช่เสียงแห่งการบัญชา แต่เป็นเสียงแห่งความเมตตาที่ชี้แนะหนทาง ธรรมเทศนาของพระองค์เป็นดังสายฝนอันชุ่มฉ่ำที่โปรยปรายลงสู่จิตใจที่แห้งผากด้วยกิเลส ทำให้ดาบสทั้ง หนึ่งพัน โกฏหรือ สิบ ล้าน ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระอริยบุคคลในคราวนั้น ดาบสปทุมะ และปุสะเทวะ ได้รับการอุปสมบทและแต่งตั้งให้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา และเบื้องซ้ายตามลำดับ กงล้อแห่งธรรมได้เริ่มเคลื่อนแล้ว ชุมชนแห่งความสงบ หรือพระสังฆรัตนะ ได้บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นเกาะแห่งสันติภาพและเป็นที่พึ่งพิงให้กับโลกสืบไป
พุทธลักษณะอันงดงามและการประชุมแห่งสันติ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงมีพระวรกายที่งดงามสมบูรณ์ด้วยมหาปุริสลักษณะทุกประการ ทรงมีพระวรกายสูงถึง แปดสิบ ศอก หรือประมาณ สี่สิบ เมตร ซึ่งสูงใหญ่ตระการตาอย่างยิ่ง แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านั้นคือ พระรัศมีที่แผ่ออกมาจากพระวรกายของพระองค์อยู่เป็นนิจ รัศมีนี้สว่างไสวเจิดจ้า แผ่ขยายครอบคลุมไปไกลถึง หนึ่งหมื่น โลกธาตุ ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปณที่แห่งใด ที่แห่งนั้นก็จะสว่างไสวไปด้วยแสงแห่งธรรม ขับไล่ความมืดมิดทั้งภายนอกและภายในจิตใจของผู้คน ทำให้ผู้ที่ได้พบเห็น บังเกิดความสงบเย็นในใจอย่างน่าประหลาด ในสมัยของพระองค์มีการประชุมครั้งใหญ่ของเหล่าพระสาวกผู้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ซึ่งล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุที่พระองค์ทรงบวชให้เอง เกิดขึ้นถึงสามครั้ง เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต ครั้งแรก มีพระอรหันต์มาประชุมกัน หนึ่งพัน โกฏ หรือ หนึ่งหมื่น ล้านรูป ครั้งที่สอง มีพระอรหันต์มาประชุมกัน หนึ่งร้อย โกฏ หรือ หนึ่งพัน ล้านรูป ครั้งที่สาม มีพระอรหันต์มาประชุมกัน แปดร้อย โกฏ หรือ แปดร้อย ล้านรูป ลองนึกภาพการรวมตัวของพระอรหันต์จำนวนมหาศาลขนาดนี้ดูสิครับ แต่ละพระองค์ล้วนมีจิตที่สงบระงับจากกิเลสโดยสิ้นเชิง บรรยากาศในการประชุมนั้นจะเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความบริสุทธิ์และความสงบสุขมากเพียงใด เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงพระบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าอย่างแท้จริง
พุทธพยากรณ์แด่จอมเทพผู้จะมาตรัสรู้ในอนาคต และนี่คือเรื่องราวที่เชื่อมโยงพระพุทธเจ้าในอดีตมาสู่ยุคปัจจุบันของเราครับ ในสมัยของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้านั้น พระโพธิสัตว์ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระโคตมะพุทธเจ้าของเรา ได้ทรงเสวยพระชาติเป็นท้าวสักกะเทวราช หรือพระอินทร์จอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นในโลกมนุษย์แล้ว ก็ทรงมีพระทัยเปี่ยมล้นด้วยศรัทธา จึงได้เสด็จลงมาจากสวรรค์ พร้อมด้วยเหล่าทวยเทพ เพื่อเข้าเฝ้าและถวายการสักการะ พระองค์ได้ทรงเนรมิตดอกไม้ทิพย์ เครื่องดนตรีทิพย์เพื่อบูชาพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นมหาบารมีของท้าวสักกะเทวราชแล้ว จึงได้ทรงมีพุทธพยากรณ์หรือการพยากรณ์อนาคตไว้ว่า ในอีกหนึ่งอสงไขยกับอีกแสนมหากัปข้างหน้า ท้าวสักกะเทวราชพระองค์นี้จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในภัทรกัปนี้ ทรงพระนามว่าพระโคตมะพุทธเจ้า เมื่อได้สดับพุทธพยากรณ์นั้น ท้าวสักกะเทวราชก็ทรงเปี่ยมด้วยความปีติยินดีอย่างหาที่สุดมิได้ ทำให้พระองค์ยิ่งทรงมุ่งมั่นในการสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือจุดเชื่อมต่ออันงดงาม ที่ทำให้เราได้เห็นว่าหนทางแห่งการเป็นพระพุทธเจ้านั้น ต้องอาศัยการสั่งสมบารมี และความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์มายาวนานเพียงใด
สู่ปรินิพพานและมรดกแห่งความสงบ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุยืนยาวถึงหนึ่งแสนปี ตลอดระยะเวลาอันยาวนานนั้น พระองค์ได้ทรงโปรดเวไนยสัตว์ให้ได้ข้ามพ้นจากห้วงแห่งความทุกข์ไปสู่ฝั่งพระนิพพานเป็นจำนวนมากมาย สุดที่จะประมาณได้
เมื่อถึงกาลอันสมควร พระองค์ก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานณพระวิหารเกสาราม ในเมืองสาลวดี การปรินิพพานของพระองค์ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่คือการเข้าถึงความสงบอันสมบูรณ์ เป็นการดับสิ้นแห่งเชื้อเพลิงของกิเลสและความทุกข์ทั้งปวงโดยสิ้นเชิง ทิ้งไว้เพียงพระสรีรธาตุและคำสอนอันเป็นอมตะไว้เป็นมรดกแก่โลก เรื่องราวของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้า สอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ท่ามกลาง ความมั่งคั่งหรือความสะดวกสบายภายนอก แต่อยู่ที่การมองเห็นธรรม การมองเห็นความเป็นจริงของชีวิตด้วยใจที่สงบและเป็นกลาง เหมือนดั่งพระนามของพระองค์ แม้ในวันนี้พระองค์จะเสด็จปรินิพพานไปนานแล้ว แต่พระธรรมคำสอนของพระองค์ยังคงอยู่ และยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้เราได้เสมอ ขอเพียงเราลองหยุดวิ่ง จุดแสวงหาความสุขจากภายนอก แล้วหันกลับมามองที่จิตใจของเราเอง ปฏิบัติธรรมตามรอยบาทพระศาสดา เราทุกคนก็สามารถค้นพบ สันติบท หรือความสงบสุข อันเป็นแก่นสารแท้จริง ที่ซ่อนอยู่ในใจของเราได้ เช่นกัน ขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่านที่ได้ตั้งใจสดับรับฟังธรรมในวันนี้ ขอความสงบสุข ร่มเย็นในธรรม จงบังเกิดมี แด่ทุกท่านโดยทั่วหน้ากัน เจริญพร